มาเจอของดีซะด้วยค่ะเพื่อนๆ เขาจะตามมาหลอกหลอนเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ทาดา สวัสดีค่ะ Fit Mom Thai routine คลิปนี้นะคะ เราจะมาระเบิดไขมันต้นขาหน้าขา พร้อมปั้นให้มันกระชับ firm และปั้นก้นไปพร้อมกันค่ะ สร้างหน้าท้องหนทางสู่ร่อง 11 นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่ลูกสองทำคลิปออกมาแบ่งปันต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาลุยไปพร้อมกันเลยค่ะ Are you ready? Let's go! เราจะมาลุยท่าแรกไปพร้อมกันเลยค่ะ Walk out over reach นะคะ มาค่ะ พร้อม เดินมือลงมานะคะ เดินเดินเดิน เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวผ่อนเข่านะคะ ไปค่ะ ยืดแขนขึ้นให้สุด เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวแล้วเดินมือลงมาค่ะ เดินเดินแล้วยืดตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงหัวไหล่เลยนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ นิดเดียว หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ เราจะไปต่อกันด้วยท่า reach up and down นะคะ หายใจค่ะ หายใจ มาค่ะ ไปต่อด้วยท่าที่2นะคะ reach up and down ค่ะ ย่อลงมือแตะพื้นขึ้นมานะคะ control ขา และเปิดออก 45 องศาขึ้นมา เกร็งหน้าท้อง เกร็งต้นขา เกร็งลำตัว ลาขึ้นหายใจเข้าลึกๆ ลงหายใจออกนะคะ อย่ากั้นลมหายใจนะคะ ท่านี้นะคะ ช่วยละลายไขมันต้นขาหน้าขาและห่วงยางของเรานะคะ รอบเอวค่ะ ปั้นก้นเด้งๆนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ปอดและหัวใจของเราทำงานรัวๆค่ะ อีกไม่กี่วินาทีค่ะ พักได้นะคะ หายใจหายใจค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า squat บวก toe tap นะคะ เวลาลงเกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัวเกร็งต้นขาเตะขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า แล้วขึ้นมา เวลาลงลงลึกๆนะคะ หายใจเข้าและเตะขึ้นมา control สูบลมหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกนะคะ ตับไตไส้พุงของเราทำงาน เลือดของเราหมุนเวียนทั่วเรือนร่าง กล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อของแฮมสตริง ก้นของเราทำงาน เอวและสะโพกของเรา ทำงานได้เต็มที่นะคะ ท่านี้ หายใจก่อน <laughs> ท่าที่4นะคะ จะเป็นท่า plank walk ค่ะ เราจะลงมาที่เสื่อ yoga นะคะ ทีนี้เราจะทำท่า plank ค่ะ ขึ้นมา เราจะเดินขาออกไปจากนอกเสื่อนะคะ ไปซ้ายกลับลงมาตรงกลาง กลับออกไปข้างขวานะคะ ไปค่ะ เป็นการสร้างกล้ามเนื้อต้นขา หัวเข่าเสื่อม ให้แข็งแรงนะคะ หัวไหล่และต้นแขนของเราทำงาน ร่างกายของเราทำงานทุกส่วนนะคะ Control ก้าวชิด ก้าวชิด ก้าวชิดค่ะ อีก 5 วินาทีค่ะ ก็จะจบท่านี้แล้ว หายใจค่ะ หายใจ พักค่ะ พัก มา เรามาถึงจะครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน มีทั้งหมด 12 ท่าค่ะ ท่านี้เป็นท่าที่ 5 แล้วนะคะ Commando Low Plank Climber ค่ะ พร้อมแล้ว มาค่ะ มาค่ะ เดินมือของเราออกมานะคะ Low Plank ค่ะ หัวไหล่กับศอกของเราตรงกันนะคะ ดึงเข่าเข้ามาค่ะ Control นะคะ Control แกนกลางลำตัวของเรา หน้าท้องของเรานะคะ ส่วนของเราทำงาน Climber เสร็จขึ้นมาเป็น High Plank ค่ะ ลงมา Control ต้นแขน Climber ดึงเข่าเข้ามา ได้ทุกส่วนค่ะทุกคน เป็นท่าที่ สร้างกล้ามเนื้อ ของเราให้แข็งแรง ปอดและหัวใจของเราทำงานได้เต็มที่ มาค่ะ ขึ้นมา สูบลมหายใจขึ้นมา แล้วเราจะไปต่อด้วยท่าที่ 6 นะคะ เป็นท่า Superman Push Down and Push Up นะคะ พร้อมค่ะ มา ของเราเดินหน้าออกมาค่ะ เป็นท่าซูเปอร์แมนนะคะ ลงมาเป็น Low Plank ค่ะ ศอกกับหัวไหล่ของเรา control ขึ้นมาเป็น High Plank ถอยหลังกลับมาค่ะ กล้ามเนื้อหัวไหล่ต้นแขนของเรา หน้าท้องของเราทำงานได้เต็มที่นะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ เป็นท่าสร้างกล้ามเนื้อโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ มีแค่เสื่อ yoga ผืนเดียว และไม่ต้องเข้ายิมด้วยค่ะ ที่สำคัญสามารถทำได้ทุกที่ที่บ้าน ที่ไหนก็ได้กลางทุ่งนาก็ได้นะคะ <laughs> Control เกร็งอีกอึดใจเดียวค่ะ เกร็ง control ถอยกลับมาแล้วหายใจเข้าลึกๆพักได้ค่ะ เรามาถึงท่าที่ 7 แล้วนะคะทุกคน เรามาเกินครึ่งทางแล้วค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ทีนี้เราจะมานอนเล่นท่า upper body กันบ้างค่ะ มาค่ะ เดินแขนลงมาทีนี้เราจะมาบีบข้อศอกเข้านะคะ บีบหลังแขนกันบ้างค่ะ ข้อศอกและหัวไหล่ต้นแขนของเราทำงานได้เต็มที่นะคะ ท่านี้ดึง ดึง ดึงค่ะ บีบนะคะ เวลาขึ้นมาเกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว แกนกลางลำตัวของเรานะคะ
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating.
3 2 1 ขึ้นมาแล้วหายใจค่ะ
I'm feeding this demon.
เราจะมาเตรียมตัวไปต่อกับท่าที่ 8 นะคะ Side Knee Drive ค่ะ มาค่ะ ลุกขึ้นมา พร้อมสู้ไปต่อด้วยกันค่ะทุกคน อย่าเพิ่งท้อนะคะ กางขาออก 45 องศาแล้วย่อลงดึงเข่าขึ้นมาแตะ กางออกกว้างๆนะคะ ถ้างั้นมันจะย่อไม่ลงค่ะ Control control แล้วลงมาดึงขึ้นมานะคะ เกร็งหน้าท้องอยู่นะคะ เกร็งหน้าท้องเกร็งเอวเอาไว้ ย่อลง ดึงเข่าขึ้นมาเกร็งหน้าท้องนะคะอย่าลืมเกร็งนะคะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะยิ้มเข้าไว้เป็นกำลังใจให้ตัวเองค่ะเพียง3วินาทีเท่านั้นเราก็จะเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งนะคะต้องทำนะคะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งจะไม่เท่ากันค่ะ มาค่ะสูดลมหายใจเข้าลึกๆและเตรียมตัว ย่อลงค่ะ เวลาลงลงให้ลึกๆนะคะ กางขาออกกว้างๆค่ะ แล้วดึงเข่าขึ้นมา control ต้านไว้ลงมา ใครมาถึงจุดนี้เก่งมากแล้วนะคะเรามาถึงท่าที่ 9 กันแล้วค่ะอีกแค่3ท่าเราก็จะจบเสร็จนะคะอีกไม่นานค่ะเพื่อนๆสู้ๆไปด้วยกัน ยิ้มเข้าไว้ค่ะทุกคนยิ้มเข้าไว้เพื่อการไปต่อส่งแรงให้กับตัวเองนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
To be what I want, I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to
สูดลมหายใจเข้าลึก
keep dreaming
ๆมาค่ะเพื่อนๆท่าที่10แล้วค่ะ Low side squat toe tap นะคะ มาค่ะย่อลง ทีนี้ไม่ต้องขึ้นมานะคะ ย่อ control อยู่ข้างล่างนะคะซ้ายขวาค่ะแตะสลับค่ะ เอวของเราต้นขาของเราทำงานค่ะ ให้เต็มที่ค่ะทุกคน หัวไหล่และแขนของเราก็ยังทำงานอยู่นะคะ มาค่ะเพื่อนๆใกล้จะจบแล้วค่ะ นะคะหายใจเข้าลึกๆปล่อยลมออกทางปากนะคะช่วยระบบหายใจ จะได้ไม่เหนื่อยง่ายๆค่ะ 3 2 1 ขึ้นมา ปล่อยลมหายใจออกทางปากเตรียมตัวไปต่อกับท่าที่11ท่า Explosive Slam กับท่าทุบลงมา <laughs> เป็นท่าทุบให้น่วมนะคะ ดึงลงมา โทลงมาแล้วทุบค่ะขึ้นมาเกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัว จัดไปอย่าให้ได้โมโหนะเดี๋ยวแม่จะทุบให้น่วมมา <laughs> ท่าอย่างวะท่าอย่างวะคงจะงงนะคะทุกคน ซ้อมไว้ค่ะเพื่อความแข็งแรงเพื่อความแกร่งของตัวเราเองนะคะเพื่อนๆใกล้แล้วค่ะอีกอึดใจเดียวก็จะจบท่าที่11หายใจเข้าลึกๆและเตรียมตัวไปต่อกับท่าสุดท้ายท่าที่12แล้วค่ะ Plank Push Climber ไปค่ะเป็นท่ายืดออกไป plank สูงนะคะดึงเข้ามาแทงเข่า climber แล้วถอยค่ะ หายใจเข้าออก ลึกๆถอยกลับมาดึง ถอยและดึงแทงเข่าค่ะมาค่ะท่าสุดท้ายแล้วค่ะทำกันให้เต็มที่นะคะกับท่านี้ ถอยและดึงเข้ามา ดึงเข้ามาสูงๆนะคะดึงเข่าเข้ามาสูงๆค่ะ ท่านี้นะคะได้ทั้งหน้าท้องต้นขาหัวไหล่ของเราและแผ่นหลังของเรานะคะ ทำกันให้เต็มที่ค่ะเพื่อนๆ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเซตออกกำลังกายเซตนี้เก่งมากค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเซตออกกำลังกายคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ลูกสองทำคลิปออกมาแบ่งปันต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ